ทดลองใช้งานเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์นะครับ แบบจอสี มีไฟเล็งนะครับ เป็นสีแดง มีระดับน้ำดิจิตอล แล้วก็ชื่อรุ่นคือ GLM หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองห้า ซี นะครับ ก็คือเป็นจอสีใช้แบตเตอรี่ Double A alkaline นะครับ สาม ก้อน ก็คือ สอง เอ สาม ก้อนนะครับ จอสีมีกล้องวัดระยะด้วยนะครับ เล็ง แล้วก็เลเซอร์เส้นเล็งเป็นสีแดง บันทึกค่า เวลาวัดก็คือเอาตูดของเครื่องทาบไปที่วัสดุหรือวัตถุที่เราต้องการจะวัด แล้วก็จะมีค่าบอกตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นวัดท้ายเครื่องกลางเครื่องแล้วก็หน้าเครื่องผมวัดท้ายเครื่องนะ เพราะว่าต้องการระดับที่มันแบนนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มสีแดงตรงนี้ลงไปหนึ่งทีนะครับ มันจะมีเลเซอร์เล็งมาตรงเป้าตรงนี้นะครับ ลองดูเนาะนะครับ มีเลเซอร์ก็จะวัดแล้วนะครับ ก็จะ ready รอ พอกด confirm อีกทีนึงมันก็จะวัดนะครับ ออกมาเป็นค่าทศนิยม สาม ตำแหน่งนะครับ คือ ศูนย์จุดแปดเก้าหก m ก็คือเมตรนะครับ ถ้าตีเป็นเซนติเมตรก็คือ แปดสิบเก้าจุดหก เซนนะครับ ก็คือไม่ถึงเมตรนะครับ เนี่ยนี่คือค่าที่หนึ่ง แล้วถ้าผมจะวัดระดับที่ต่ำลงมาอีก เลื่อนลงมาอีกก็เหมือนเดิมนะครับ กดทีนึงก่อน เพื่อให้เตรียมเล็งนะครับ แล้วมันจะมีแสงเล็งตรงนู้น กดอีกทีหนึ่งก็ แปดจุดเก้าสาม นะครับ ก็จะต่างกัน ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม น้อยมากนะครับ ที่ดีอีกอย่างหนึ่งคือมีกล้องสำหรับเล็งว่ามันไปตรงไหนนะครับ ที่ขอบวงกบ จิ้มไปตรงไหนเลย คราวนี้วัดจากบนลงล่างบ้าง ข้อดีคือตัวนี้เวลาเราตะแคงจอ มันก็จะเป็นค่านอนตะแคงเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราคว่ำก็จะเป็นค่าหัวทิ่มให้เราอ่านได้เลย นี่หงายขึ้นก็แบบนี้เลยนะครับ สะดวกดี เนี่ยครับ วัดแบบบนลงล่างหรือว่าล่างขึ้นบนก็เห็นเลยนะครับ แล้วกดอีกที่หนึ่ง อันนี้คือ ready นะครับ รอวัดเป็นเลขแดงพอกดปุ๊บ มันจะมีเลเซอร์มาให้เล็ง แล้วกดอีกทีนึงครับ ก็เริ่มวัด สองจุดศูนย์หนึ่งห้า m ก็คือ สอง เมตรกับอีก ศูนย์จุดหนึ่งห้า เซนนะครับ ก็คือถ้าเป็นเป็นเซนติเมตรคือ สองพันสิบห้า เซนติเมตรนะครับ สองพัน เซนก็เท่ากับ สอง เมตรนะครับ สอง เมตรนิดๆนี่นะครับ เหมือนกัน ใช้งานสะดวกมากนะครับ เครื่องค่อนข้างใหญ่นะ แต่จับถนัด มี bumper กันลื่นนะครับ แล้วก็มีกล้องสำหรับเล็ง แล้วก็เลเซอร์ จริงๆผมอยากให้เลเซอร์เป็นสีเขียวมากเลยนะ แต่เลเซอร์เป็นแดงนะครับ วัดปริมาตรพื้นที่ได้นะครับ ยกกำลังสอง ยกกำลังสาม เป็นปริมาตรก็ได้นะครับ อันนี้เป็นวัดความกว้างความสูงเฉยๆนะครับ ระยะวัดไกลสุด หนึ่งร้อย เมตรเลยครับ ดีมากๆ มีรุ่นที่วัดได้ไกลกว่านี้อีก สองร้อย เมตร แต่ผมว่าอันนี้ก็โอเคแล้ว ชอบที่จอมันตีลังกาได้นี่แหละ คือจะตีลังกาไปด้านไหนมันก็ให้เราอ่านค่าได้ง่ายเลยนะครับ กล้องเล็งปิดได้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ต้องการ โอเค ส่วนที่น่าสนใจของเจ้าตัวนี้นอกจากวัดได้ตั้งร้อยเมตรแล้ว แล้วก็จอแสดงผลค่านะครับ ที่เคยวัดผ่านๆมาหลายๆค่าเลย คือมันจะไม่ reset นะ มันจะวัดนะครับ เนี่ย ผมวัดมาก่อนหน้านี้ลำดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมันก็จะวัด คือเป็นค่าซ้ำๆนะครับที่เราวัด มันยังมีปุ่มกดด้านข้างอีกนะครับ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนกับปุ่มด้านหน้าเลย บางทีเราวัดอย่างเงี้ย เราถือไม่ถนัด เออ แต่เรากดตรงนี้ถนัดเนี่ย สมมติผมถือ จับ สมมติผมจับแบบนี้นะ นะครับ ถ้าแบบเนี้ย การกดอย่างเงี้ยบางทีมันกดไม่ถนัดนะครับ แต่ถ้าจับแบบเนี้ย ใช้นิ้วโป้งกดก็ได้นะครับ สะดวกเลย เนี่ยเราให้มันวัด มันจะขึ้นเลขแดงก็คือรอวัด เลเซอร์ทำงานนะครับ พอเรากด confirm อีกทีนึง มันก็จะวัดเลยนะครับ แล้วก็มันจะจิ้มไปเลยว่าที่จอว่าเป็นตรงไหนนะครับ แล้วก็ซูมได้ด้วยนะครับ ดูเนาะ นี่ผมสามารถจะซูมได้ว่าผมจะซูมวัดไปตรงไหน อ่า สมมุติผมจิ้มไปตรงนี้ ตรงขอบวงกบแล้วผมก็เริ่มวัดนะครับ ดูเนาะ อ่า เริ่มวัดตรงนี้ ติ้ง มันก็มีเลเซอร์แดงขึ้นแล้วก็วัด แดงเนี่ยคือรอวัด ขาวแล้วก็คือค่าที่วัดแล้ว แล้วก็จะมีภาพให้ยืนยันว่าวัดไปตรงไหนยังไงนะครับ อ่า วัดได้ตั้งร้อยเมตรนะ ร้อยเมตรนี่คือวัดข้ามไปฝั่งนู้นได้เลยนะครับ ข้ามถนนได้เลยนะ อ่า สมมติผมยืนอยู่ตรงนี้แล้วผมจะจะรู้ว่าจากบ้านนี้ไปตรงนู้น อ่า จากฝั่งนี้แล้วกัน ระเบียงตรงนี้ไปถึงระเบียงตรงนู้นมันกี่เมตร สมมุตินะ ผมก็ทาบแบบนี้นะครับ แล้วก็เริ่มวัด มันก็จะมีระยะบอก ซึ่งอันนี้จะเป็นถัง อ่า เห็นถังตรงนู้นไหมนะครับ เอ่อ อยากรู้ว่าถังนั้นห่างกับระเบียงตรงนี้เท่าไหร่ ก็ ก็จิ้มไปที่ถังครับ แล้วก็วัด เริ่มวัดครับ อ่า จากถังที่เห็นตรงนั้นนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ สิบหกจุดเก้าศูนย์เจ็ด เมตร สิบหก เมตรนะครับ ก็คือกว้าง สิบหก เมตรนั่นเองนะครับผม